299,000 บาท ราคาพิเศษเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 349,000 ค่ะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะคะ เป็น Toyota Commuter 2.7 ค่ะ ติดแก๊ส LPG นะคะ เราก็จะเป็นเบนซิน ปี 2012 ค่ะ สีขาวสวยๆนะคะ เดิมๆค่ะ ร่องรอยตามการใช้งานนิดหน่อยนะคะ พร้อมใช้งานเลย อันนี้ได้เป็นเบาะสี่แถวนะคะ เบาะเดิมๆค่ะ ไม่มีขาดนะคะ แอร์เย็นๆค่ะ ใช้งานได้ปกติเลย ด้านหน้านะคะ เราเก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว เป็นเบาะหนังนะคะ พามาดูด้านหน้าค่ะ ห้องเครื่องนะคะ เดินนิ่งๆเรียบๆเลยค่ะ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ คอนโซลเดิมๆนะคะ หน้าจอ Android ค่ะ ถ้าใครสนใจรถไว้รับส่งนักเรียนรับส่งพนักงาน ต้องจัดคันนี้ได้เลยนะคะ